หมอคะทำไมต้องปลูกกระดูกด้วยอะคะ
การปลูกกระดูกนะคะ หรือว่าการผ่าตัดทำ bone graft เนี่ยนะคะ เป็นการผ่าตัดเพื่อที่จะทำให้เรามีกระดูกที่เพียงพอนะคะสำหรับการทำงานต่อไปนะคะ แก้ไขในกรณีที่มีการสูญเสียกระดูกไปก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วการสูญเสียกระดูกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างอะคะหมอ
การสูญเสียกระดูกนะคะ เกิดได้จากหลายสาเหตุเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการถอนฟันไปนานๆนะคะ แล้วเราไม่ได้มีการใส่ฟันนะคะ ตัวกระดูกเนี่ยมันก็จะยุบตัวลงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันไม่ได้ใช้งาน หรืออย่างเช่นว่าผู้ป่วยบางท่านนะคะ มีเรื่องของรอยโรคในขากรรไกรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการสูญเสียกระดูกส่วนนี้ไปค่ะ
แล้วการเอ่อปลูกถ่ายกระดูกมันให้ความสำคัญยังไงบ้างอะคะ
ถ้าเกิดว่าเรามีปริมาณกระดูกที่ไม่เพียงพอนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราจะมีการใส่ฟันการทำรากฟันเทียมต่อในอนาคตอะค่ะ ปริมาณกระดูกที่น้อยเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ไม่มีความแข็งแรงมากพอ เราก็เลยต้องปลูกกระดูกเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
ขอบคุณมากค่ะหมอตอนนี้เข้าใจขึ้นมากแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ